นี้นะคะ คือว่าเอามาจากกล่องนี้นะคะเห็นไหมคะแกะกันเห็นเห็นนะคะเอามาจากกล่องนี้นะคะ เป็นซองนี้ และเอามาจากซองนี้คืออันนี้ดูนะคะเห็นแบบจิ๋วๆแค่นี้นะคะเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะวันนี้แก้วสวย ดูนะคะ ฮะจะบ่งบอกให้รู้ว่าอีฉันนะคะ โอ้ยฟิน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 มือสั่นเอาได้เยอะหล่นเข้าไปอีกจริงๆได้หล่นเข้าไปก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ มันจะยากอีฉันตอนอีฉันจะ เอาขึ้นมานี่แหละค่ะ <laughs> นะคะอีฉันจะอ่า นี่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอันนี้นะคะ สีเขียวๆที่คุณเห็นเริ่มหล่นลงไปมันคือเป็นผลงานของอะไรรู้ไหมคะใบเตยเหลืองๆที่คุณเห็นนะคะก็คือดอกอะไรคะเออกะอุ้ยคุณดูสิ เฮ้ยเหมือนเล่นมายากลเลยเห็นไหมคะจากสีเขียวสีเหลืองมาเป็นสีแดงนะคะ นี่เลยนะคะ จะบอกว่า อันนี้เป็นซองที่สี่แล้วนะคะเห็นไหมคะ อ่ะชงให้ดูอุ้ยดูควันเดี๋ยวพอเย็นๆแล้วนะคะก็จะมากินให้ดู ทำไมต้องกินให้ดู จะบอกว่า <laughs> ไม่ได้พูดเล่นนะคะอันนี้อันนี้ซองที่สี่แล้วนะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะเติมน้ำไปสองรอบแล้วนะคะมีความสุขนะคะกินไปก็มีความสุขไปเพราะว่าร่างกายมันดีนะจ๊ะที่เดี๋ยวพอชาเราจะเริ่มเย็นนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะแบบโซสโซสชาให้ดูนะคะ คุณคะชานี้ละค่ะที่ไปแล้วหกเจ็ดสิบประเทศนะคะทำไมชาอยู่มาได้จนสี่ปี ทุกวันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ใครรักตัวเองก็ค่อยกิน นะคะถ้ารักสุขภาพก็ค่อยซื้อกินยิ่งช่วงที่มันเป็นแบบนี้ค่ะถูกกักตัวถูกต้องป้องกันไม่รู้ว่าใครออกไปไหนใครมาส่งของหรืออะไรยังไงสุ่มเสี่ยงไปหมด อย่านั่งวิตกกังวลค่ะก็แค่ดูแลสุขภาพคุณเห็นไหมเราเปิดไปช่องทางเว็บไซต์นู่นนี่นั่นเขาก็มารณรงค์ให้กินสมุนไพรลิดร้อนรณรงค์ให้ต้มขิงกินรณรงค์ให้กลั้วปากด้วยน้ำเกลือกลั้วปากด้วยน้ำมะนาวกลั้วปากด้วย น้ำร้อนอ่ะพูดถึงกลั้วปากด้วยน้ำร้อนนะคะเดี๋ยวจะหายร้อนซะก่อนนะจ๊ะเออพักเบรกพักเบรกพักเบรกนะคะ อ่ะ อ่า เหลือไว้ทำไมครูเหลือไว้เป็นหัวเชื้อนะคะ อันนี้แก้วแรกนะคะ ใส่เทปปักนิดนึง อุ๊ยคุณดูลิปไม่ติด แม่เจ้าลิปไม่ติด โอ้โห Amazing ลิปนพเก้านะครับสี่สี่สี่ค่ะ ลิปไม่ติดแก้ว Amazing นะคะ Amazing อันนี้แก้วที่สองนะคะคุณจะเห็นว่าแก้วที่สองจะออกสีเขียวละทีนี้เพราะว่า เห็นไหมคะสมุนไพรสีแดง เขาจะออกเร็วมากนะคะเพราะเขาเป็นใบอ่อนแต่ส่วนอะไรที่เป็นพวก แข็งๆหน่อยหรือว่าออกช้าหน่อยเห็นไหมคะ ส่วนใหญ่อะค่ะ ไอ้อะไรนะใบเตย คุณเคยต้มน้ำใบเตยไหม ต้มกี่รอบมันก็จะออกสีแบบนี้ค่ะ นะคะเนี่ยเห็นไหมสีแดงหมดละ นะเห็นไหมคุณดูนะสีแดงเกือบหมดแล้วค่ะเพราะว่าสมุนไพรสีแดงใบมันอ่อน มันก็จะออกมาเยอะ แล้วก็เร็วนะคะเพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าให้กินแบบนี้สองแก้วเห็นไหมแล้วไม่ใช่เหลือไว้กินนู่นเนี่ยกินไปเลยทีเดียวสองแก้วนะคะ คือกินแล้วก็เนี่ยแหละไม่ต้องไปเสียดายค่ะนะคะยิ่งตอนนี้ไม่ต้องเสียดายครูกินวันละเท่าไหร่นะหกซอง นะคะบางวันมากกว่านั้น กินไปเถอะนะคะคอยดูนะว่าครูอ่ะใส่น้ำร้อนที่ไม่ค่อยร้อนแล้วนะ ก็เห็นนะคะก็จะมีกลิ่นหอม ของมะตูมชัดเจนเลยนะคะ มะตูมเก๊กฮวยแล้วก็ที่ชัดสุดนะคะก็จะเป็นใบเตย เนี่ยเห็นไหมคะเราจะได้กินอีกแก้วหนึ่งนะคะที่จะเป็นสมุนไพรที่มันค่อนข้างแข็งแล้วก็ออกยากนะคะ เจอน้ำแล้วต้องแช่สักพักมันถึงจะออกโอเคนะแก้วที่สอง กินแก้วที่สองชนโอ้ยแก้วที่สองยังเข้มอยู่เลยนะคะชนแก้วนะคะ ขนาดแก้วที่สองอร่อยมาก หอมมากนะคะ